สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง ประยุทธ์ทะเลาะกับแว่นตารอบสอง ขออย่าจุกจิกกับฉันให้มาก โอดรู้สึกถูกจับตาทุกอย่าง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งใช้เวลาเพียงไม่ถึงชั่วโมง โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 9:35 น.ถึง 10:15 น.โดยระหว่างเดินทางกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า พลเอกประยุทธ์ได้ถอดแมส ซึ่งได้เกี่ยวแว่นหลุดออกอีกครั้งเป็นรอบที่สอง ทำให้สื่อมวลชนแซวว่า ทำไมวันนี้ทะเลาะกับแว่นตาบ่อย โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า รู้สึกจับตาดูทุกอย่างเลยนะ เดินอะไรก็ไม่ได้ อะไรหลุดก็ไม่ได้ อย่าจุกจิกกับฉันให้มากเลยเนาะ มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่ประเด็น ทำให้คนรู้สึกว่าแย่มาก ขอร้องแล้วกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องรักษาสถานการณ์ให้ปกติมากที่สุด ก็ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบเรียบร้อย เพราะอยู่ในขั้นตอนจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ซึ่งเราก็พร้อม และวันนี้ก็ได้ย้ำเตือนกับที่ประชุมครม.ให้เตรียมเรื่องผลงานต่างๆ เพื่อส่งมอบให้กับรัฐบาลใหม่ในวันหน้า เมื่อผ่านกระบวนการทุกอย่างเรียบร้อย ใครจะเป็นก็แล้วแต่ก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ซึ่งยังมีอีกหลายขั้นตอน ช่วงนี้เราก็เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ มีเพียงปัญหาเดียวคือการใช้งบประมาณใหม่ที่ทำไม่ได้ เพราะจะเป็นภาระผูกพันกับรัฐบาลใหม่ ปัญหาคือเราทำเรื่องอะไรใหม่ๆไม่ได้มากนัก เพราะงบประมาณไม่มี และต้องผ่านกกต.อย่างเช่นเรื่องง่ายๆ การช่วยค่าไฟที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ในวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บจากเหตุวาตภัยที่จังหวัดพิจิตร ซึ่งวันนี้ให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานไปก่อน ซึ่งจะไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วย เมื่อถามว่าสเปคของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น พลเอกประยุทธ์ระบุว่าไม่รู้ไม่ทราบ อนาคตไม่ทราบ ทราบแต่ปัจจุบัน ส่วนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญตีตก พรบอุ้มหาย และหลายฝ่ายถามหาความรับผิดชอบ จากรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่มีปัญหา ฝ่ายกฎหมายตอบไปแล้ว ไม่มีอะไรทั้งสิ้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ